กากใยไฟเบอร์ที่สูงด้วยช่วยในระบบการขับถ่าย ช่วยลดอาการท้องผูกได้ดีด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ฟ้าก็จะมาพูดถึงเรื่องของลูกตาล ก็มีคนที่เป็นโรคไตหลายคนนะคะ สอบถามกันเข้ามาเยอะมาก ก็เลยทำคลิปนี้ออกมานั่นเองค่ะ ลูกตาลอ่อนน้ำตาลค่อนข้างที่จะต่ำ ไม่หวานมาก มีน้ำเยอะช่วยดับกระหายคลายร้อนในช่วงหน้าร้อนได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ แล้วก็ยังมีกากใยไฟเบอร์ที่สูงด้วยช่วยในระบบการขับถ่าย ช่วยลดอาการท้องผูกได้ดีด้วยค่ะ ลูกตาลอ่อนนะคะ ก็จัดเป็นผลไม้ที่มีแร่ธาตุโพแทสเซียมต่ำ ลูกตาลอ่อนนะคะ หนึ่งส่วนจะประมาณ หนึ่งถึงสอง เมล็ด มีโพแทสเซียมประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า มิลลิกรัม โรคไตทุกระยะสามารถทานลูกตาลอ่อนได้นะคะ จำกัดปริมาณการทานค่ะ ไม่ควรเกินวันละ หนึ่ง ส่วนหรือ หนึ่งถึงสอง เมล็ดนั่นเอง แล้วก็สำหรับลูกตาลลอยแก้วก็ถามเข้ามาเยอะเหมือนกัน โรคไตเนี่ยกินได้หรือเปล่า พอกินได้นะคะ แต่ก็ให้ระวังในเรื่องของน้ำเชื่อมน้ำตาล เราเน้นทานเป็นเนื้อลูกตาลดีกว่า หรือถ้าจะตักเป็นน้ำเชื่อมนะคะ เล็กๆน้อยๆได้นะคะ พอประมาณ แต่ก็ไม่ควรที่จะทานบ่อย ยิ่งคนที่เป็นโรคไตร่วมกับเบาหวานต้องระมัดระวังค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ ลูกตาลอ่อนโรคไตทานได้หรือไม่นะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อติดตามความรู้ดีๆแบบนี้ในช่อง ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ